สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่อง พลายแสนสั้นขวัญเมืองค่ะ
สวัสดีครับ นี่ก็ มาตั้งแต่เช้านะครับ มาตัดหญ้าเหมือนเดิม เพราะว่าภารกิจของเราก็ยังไม่เสร็จนะครับ
นะคะ นี่วันนี้ก็ตื่นแต่เช้ามาตัดหญ้าโอ้โหวันนี้ ภารกิจหนักมากเลย
หญ้าล้มนะครับ
เพราะว่าหญ้าล้มนี่
เมื่อคื
ตรงที่เราตัดไว้นู่นค่ะนู่น
นก็ฝนพายุเข้า
พายุเนาะลมนู่นทำให้หญ้าของเรานะนู่นเซแบบนั้นเลยนะคะนู่น ดู นี่ตรงที่ล้มตรงนี้คือ ตัดออกไปแล้วนะคะ โอ้ตัดยากมากนะคะ
แล้วก็ให้ สองควานมาเบรกเอานะครับเพราะว่าเราที่ตัดแล้วนะครับช่วงเช้าๆ
แผนกเราตัด
แล้วก็เราก็มีอาหารเสริมมาด้วย นี่ ข้าวกระยาศาสตร์นะครับ มาจาก คุณ แม่นกแก้วนะครับ บ้านสะเจ้งนะครับนี่อร่อยมากนะครับหอมมันกรอบถูกหลักอนามัยนะครับโอทางโคราชนะครับ อร่อยมาก ขอบคุณสำหรับคนที่ส่งมาให้นะครับ
ช่วงเช้าๆเนาะ
ขอบคุณ ครับผมก็ได้นี้ลองท้องนะครับช่วงเช้าๆเพราะว่าต้องกินทุกวันนะครับเพราะว่า
มีเสบียง
กลัวเบาหวานจะขึ้นนะครับก็กินก่อนเช้าๆ
วันนี้รู้สึกเหนื่อยเป็นพิเศษค่ะ ปกติถ้าตัดแบบนี้นะคะ ตัดหญ้าแบบนี้ถ้าตรงๆแบบนี้โอ้โห จะเร็วแล้วก็ง่ายนะคะนี่ถ้ายังตรงแบบนี้นี่ถ้าต้นลำยังตั้งแบบนี้ แต่ว่าวันนี้ดู นู่นค่ะ โอ้ย ก้มๆเงยๆนะคะวันนี้
เราจะไปงานเลี้ยงเมื่อคืนครับ
ปวดหัว
ไม่เมื่อคืนเราไปกินงานเกษียณของคุณปู่นะครับเซมา
ไข่โอ้หญ้านะ
เมา ยาเมา
หญ้า นะแต่วันนี้นะ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องหากับข้าวด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะแวะดูหากับข้าวหน่อยนะคะ เผื่อได้กินเย็นเนาะ ว่าหาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ
ไปดูกันก่อนครับ
ควานเราจะไป หากับข้าวอะไรมีเสียมมาด้วย จะงัดอะไรให้ดู ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคะ และอีกอย่างวันนี้เราก็ สั่ง พี่เพนหมูแบรนด์นะคะ หุงข้าวทำกับข้าวรอเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ ตื่นมาแต่เช้า กลับไปก็อาจจะเหนื่อยๆ เพื่อว่าจะได้ไปกินข้าวเลยแต่รอดูว่าสองพี่น้องนั้นจะทำกับข้าวให้เราได้กินหรือเปล่า มีไหม โอ้หน่อไม้ก็ เกิดไม่ทันคนหานะคะ
เจอแล้วครับหนึ่งก้อน
หน่อต้นหน่อไม้นี่ก็คือต้นไผ่นะกอไผ่นี่จะอยู่ใกล้ๆสวนของเรานะคะสวนหญ้าของเรา ไหนดูหน่อยโอ้โห
หนึ่งแต้มครับ
โอ้หนึ่งแต้มแล้ว ต้องขุดเอานะคะนี่กำลังหน่อแบบว่า โผล่ขึ้นมาจากดินใช่ไหม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวรอดูนะคะ ไปต้มโอ้โหจิ้มน้ำพริก นี่หวานหวานเลยนะคะ
จากเตาครับ
โอ้โอ้ นี่ สวยๆ
หาอยู่หากินกับเก่าครับพี่น้อง
อยู่ฮะ
ธรรมดาครับก็
ช่วงนี้เนาะ
ได้พอ
อะไรพอกินได้ก็ กินนะคะทั้งเห็ดทั้งหน่ออ่ะ
แต้มหนึ่งแล้วครับ
เจ้าต้องดูข้างในมันด้วยด้วยเผื่อมัน เกิดบางต้นมันอยู่ อ่ะ
โอ้ ไม่ได้แต้มครับเพราะว่ายังเล็กอยู่เหลือเกิน
โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราช่วยกันหาสักครู่นะคะ หลังจากที่เรา หาหน่อไม้กันได้ เยอะ ใจเย็นใจเย็น ได้นิดนึงนะคะเพราะว่า ไม่ได้หาเยอะ เพราะว่าควานเรา ต้องมาทำความสะอาดต่อนะคะเพราะว่างานเยอะวันนี้ต้องรับผิดชอบกันหลายเชือก ก็ได้แค่พอแบบว่า จิ้มน้ำพริกนิดๆหน่อยๆเอาหน่อไม้เขาลงไปเลยจ้ะ ได้ไม่เยอะนะคะ
กินไม่อร่อยหรอกครับ
ฮะ ถ้าเยอะกินไม่อร่อย อ๋อ เดี๋ยวมาดูสองพี่น้องนี้จะมีเมนูอะไรให้เรา กินข้าวนะคะวันนี้ หมู แบน ไปไหนละ หาย เอาเดี๋ยวเรารอดูเวลากินข้าวกันเลยนะคะ หลังจากมาถึง เราทานข้าวนะคะ ควานของเราต้อง แวะมา ทำความสะอาด ให้กับช้างก่อนนะคะเพราะยังคมี เพราะว่า สองควานของเรา ไม่ค่อยกล้าเข้าพ่อใหญ่คำมีเท่าไหร่นะคะ ต้องให้ ลูกพี่เข้า
ไม่ใช่คือไม่กล้าเข้า
ฮะ
แต่ไม่อยากเข้า
อ๋อไม่กล้าเข้าแต่ไม่อยากเข้า
ใช่ครับโอ้ยรัด
ความหมายไม่เหมือนกันใช่ไหม
ขวัญเมืองก็ไม่ธรรมดา
เออ
แซมสันก็ไม่ธรรมดา
ทำไมถึงกล้าเข้าใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็คำแก้ตัวครับอันนี้เชื่อเลย
อืม โอ้โหดู
ว่าควานเต้ยนี่คือต้องการแกล้งควานใหญ่นะครับควานใหญ่
คือไม่อยากเข้า
ไม่อยากเข้า
ก็เลยทำว่าเข้าไม่ได้
ใช่โอ้ยรับจานเต้ยแล้วเข้าในทุกเชือก ว่าวิชาก็โม้ให้หมดแล้วนะครับ
นี่คือ ก่อนกินข้าวนะคะก็ต้อง ทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูเมนูของเราว่า จะคือหรือเปล่าวันนี้ ให้
สงควานน่ะเชื่อเลยครับความเทียนก็เหมือนกัน
คอนเทนต์ก็เหมือนกันเข้าได้หมดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ธรรมดานี่ก็ผ่านสงครามมาก็หลายอย่างแล้ว แค่นี้จิ๊บจิ๊บครับ
พ่อใหญ่ก็ยืนนิ่งอยู่ใช่ไหม
โอ้ ตัวใหญ่เหมือนพระอิฐประปูน
<laughs> เดี๋ยวให้ควานทำความสะอาดเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาทานข้าวแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนวันนี้ทำเมนูอะไรให้กินครับ <laughs> เมนูอะไรครับ
พี่ก่อครับ
ใครเป็นคน
ทำพี่
ฮะใครเป็นเชฟวันนี้
พี่แพน
โอ้ เชือกก็ไม่เอาออกใช่ไหม โอ้ อันนี้ให้เด็กๆนะคะ โอ้โหย่างไส้กรอกให้กินนะคะวันนี้ แล้วก็ อะไรนั่นนะ
เค็ม
อ่างานนะ
ดีดีดี
เอามานี่ก่อน ดู ไม่กินข้าวพร้อมกันใช่ไหมครับ
ไม่กินแล้วครับ
อะไรนะ
ไม่กิน
กินแล้ว
ไม่กิน
เอาเมื่อเช้าไม่กินดิแม่บอกว่านางนะ ดิ โอ้โห หายไปในคลิปตาไหมกล้วยน้ำเตนบุญจาโดย ตัวเองไหมยัดดูเต็มปากเลย เมื่อเช้ากินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับ
กินกับอะไรครับ
ไข่ครับ
เดี๋ยวไม่กินหรอ
สองคนนี้มันเรียบร้อยไปแล้วเอาเก้าอี้ไหมพ่อเอาโต๊ะไหมพ่อ สองคนนี้ พ่อกับแม่ไปตัดหญ้า เขาก็
หมากินหมดแล้ว
ฮะ
หมากินหมดแล้ว
มากินหมดแล้ว <laughs> พ่อกับแม่ก็
กินโกย
กินกลอยกินหลังกินทีหลังนะวันนี้โอ้ เพราะว่าวันนี้ หญ้าตัดยากเหลือเกิน ใครเป็นคนทอดไข่ให้กิน
ผมอ่ะ
ผมเป็นทอดเองเลย อ๋อ วันนี้ก็มาค่ะเมนูง่ายๆนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะนี่ ไส้กรอกจากอุบลนะคะ เพราะว่าเนาะ ช่วงนี้ก็ง่ายๆค่ะกลับมาก็ขอให้มีอะไรกิน แล้วก็ นี่ค่ะแจ่วบองปลาร้าสับ อร่อยที่สุดแล้วค่ะ อร่อยกว่าเนื้อหมู กินแบบบ้านๆนะคะ
มาครับมาจะโดย บาย
จะโดยโฮบายแปลว่า
กินข้าวจะโดยเหมือนกันเหรอครับ
กินข้าวนะคะ นี่คืออะไรนี่
งัว
เขาเรียกอะไร หม่ำเหรอ
อ๋อเหมือนกันนะครับไม่รู้อะไร
อร่อยไหม
กินดูครับกินดู อร่อยครับ
อ๋อ เอารสชาติเจ้าอร่อยไหม
อร่อยดีครับอร่อยดี
อร่อยนะคะโอ้โห เราก็เนี่ยค่ะได้ไส้กรอกนะคะช่วงนี้ ก็ปลาร้าสับ
ไปอยู่นั้น
ไออยู่ <laughs> กำลังแบบไออยู่ต้องมากินอะไรนะปลาร้าสับอีกโอ้เข้ากันเข้ากัน
ก็ไม่รู้จะทำไงครับมีอะไรก็กินอย่างนั้น อือหือ
คือ
คือกินยา
ลืมกินยา <laughs> คือลืมกินยา เพราะว่าต้องมี ก่อนอาหารใช่ไหม
กับแกล้ม
กับแกล้มก่อนอาหารนะคะ มาค่ะทุกคน ทานข้าวด้วยกันนะคะนี่ก็จะอยู่ห้องครัวหมูเปิดพัดลมให้หน่อยสิครับร้อนร้อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะภารกิจยามเช้าของเรากว่าจะได้มาทานข้าวก็เวลาเป็นเท่าไหร่แล้วนี่
2 โมงกว่าแล้วครับ
2 โมงกว่าไปแล้ว
คุณแม่
เพราะว่าไปตั้งแต่ตี 5
ขอไปหาน้องนโมได้ไหม
ครับ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ